นี่คือรูปที่อุ่นจะเอามาแปะผนังแทนลายเซ็นคุณวอลตรงโต๊ะทำงาน เป็นรูปที่น้องไมค์ให้นะคะ น้องไมค์ Pixie Collection น้องเป็นคนรับ pre-order แล้วก็เป็นนักสะสมด้วยนะคะ รูปนี้เป็นซีรีเซลทุกคน แล้วก็น้องบอกว่าเห็นรูปนี้นึกถึงรูปที่เราเคยไปถ่ายด้วยกันตอนที่แบบอุ่นนั่งเล่านิทานให้เด็กๆฟัง
เอาจริงๆ
ตอนเห็นข้างหลังรูปที่แบบเห็นชื่อภาพอะน้ำตาก็จะซึมแล้วเพราะว่าเขาเขียนว่า The Great Storyteller นะคะ ซึ่งอุ่นรู้เลยว่าเปิดมาต้องเป็นรูปคุณวอลแน่นอน เพราะว่าคุณวอลเขานิยามตัวเองว่าเป็น storyteller ใช่ปะแล้วพอเอามาแปะที่ทำงานตรงเนี้ยรู้สึกมีแรงในการทำงานนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยเขาขยันกว่าเรามากๆ แล้วก็ต้องขยันอีกนะคะทุกคน ซึ่งรูปที่เป็นซีรีส์เซลเขาจะมีแผ่นใสที่ซ้อนกันเหมือนระบบแอนิเมชันแต่ซึ่งรูปที่น้องเปิดให้ดูในมือถือก็คือรูปนี้นะคะ มันแบบน่ารักมากถ้าภาพเนี้ยเป็นตัวแทนของการสร้างจินตนาการสำหรับอูนลายเซ็นคุณวอลมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความอดทนในอดีตนะคะ ความตั้งใจความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดก็เลยรู้สึกว่าเอาเขาไปอยู่ข้างล่างให้เขาได้พักได้แล้วนะคะ ก็เลยพาเขาลงไปอยู่ชั้นล่างแทนเลยอยากจะจัดมุมนี้เป็นเหมือนมุม memorial นะคะ ที่เราเคยทำงานมาแล้วก็แบบความผูกพันที่เรามีต่อดิสนีย์ค่ะ ก็วางรูปคุณวอลไว้นะคะ แล้วก็มีเรือ Steamboat Willie แล้วก็มีเข็มทิศ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นชั้นที่มันทำ brand compass ก็รู้สึกว่าพ่อจ๋าพาหนูไปจินตนาการต่อหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้คือ Steamboat Willie นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นในภาพก็จะเห็นว่าเป็นเรือเดียวกันที่คุณวอลวาด แล้วก็มีถ้วยรางวัล Tinker Bell ที่ได้มาจากดิสนีย์นะคะ เป็น Magical Storyteller of the Year นะคะ เอาลูกโลกแล้วก็ดาวต่างๆ ไว้ในแก้ว Glacier Express ซึ่งเป็นรถไฟที่สวยที่สุดในโลก
เอากล้องฟิล์มวินเทจมาวางไว้เพราะคุณวอลเขาชอบการทำภาพยนตร์มากเนาะ แล้วสองมุมนี้ก็เลยกลายเป็นสองมุมโปรดในบ้านของโอนเลยค่ะ มันสวย